คลิปนี้ใครที่กำลังหาหัวลากผ่อน 20,000 กว่าบาท ต้องดูค่ะ วันนี้นะคะเฟิร์นพาทุกคนค่ะมาดูเจ้าคันนี้เลย คันนี้เป็น HINO Series 500 นะคะ เครื่องยนต์ 330 แรงม้า ปี 2552 ค่ะ คันนี้พิเศษตรงไหน พิเศษตรงที่ยอดผ่อนเพียงแค่ 25,000 บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันนะคะว่าคันนี้จะสวยแค่ไหน คันนี้นะคะมาพร้อมชุดแต่งโครเมียมรอบคันเลยนะคะ ตัวนี้เราแถมให้ฟรีๆสไตล์ KP รถบรรทุกกันเลยนะคะ รถทุกคันที่ KP ของเรานะคะ มีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่ทั้ง 2 ลูกเลยค่ะ พร้อมใช้งานอย่างแน่นอน คันนี้มีการเปลี่ยนยางมาให้พร้อมใช้งานแล้วนะคะ เป็นยางยี่ห้อ Bridgestone เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่ายางหลังเราจะเปลี่ยนให้หรือเปล่า ยางหลังก็ไม่แพ้กันนะคะ ตัวนี้ก็เปลี่ยนให้พร้อมใช้งานแล้วค่ะ รวมไปถึงนะคะ มีการไล่ระบบไฟพ่นกันสนิมช่วงล่างให้แล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะว่าภายในจะสวยงามแค่ไหนไปดูกันเลย ภายในคันนี้นะคะ มีการล้างฟูสปาทำความสะอาดให้แล้วเรียบร้อยค่ะ อะไรที่ชำรุดนะคะ ทุกจุดเรามีการซ่อมแซมให้หมดนะคะ แอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนค่ะคันนี้ สำหรับโปรโมชั่นพิเศษที่ KP รถบรรทุกของเรานะคะ ก็ฟรีค่าโอน ฟรีค่าจัดนะคะ ฟรีประกอบการและฟรี GPS ให้ด้วยค่ะ ที่นี่เราขายแต่รถสวยรถดีมีคุณภาพเท่านั้นนะคะ อยากได้รถสเปคไหนราคาเท่าไหร่ มีให้เลือกมากมายเลย อย่าลืมนะคะ ถ้าอยากได้รถบรรทุกมือสองต้องนึกถึงที่ KP รถบรรทุกศรีราชาเป็นที่แรกเลยนะคะ ถ้าอยากดูรายละเอียดคันไหนเพิ่มเติม สามารถ inbox เข้ามาสอบถามหรือโทรได้เลยนะคะ 0933969247 ค่ะ หรือ 0633131816 เซลเฟิร์นยินดีให้บริการค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ KP รถบรรทุกศรีราชาคุณภาพเหนือราคา บ๊ายบาย